สวัสดีครับวันนี้เบสจะมารีวิวแก้ว Stanley Starbucks คอลเลคชันประเทศไทยครับ ขนาด 16 ออนซ์ แบบมือจับครับ ตัวสเตนเลส อันนี้ไว้สำหรับของ ติดไปกับเป้ได้ครับ ฝาปิด ล็อกแน่น ตัวนี้ ไม่ขยับฮะ สามารถจิบดื่มได้เลย คู่มือเป็นกระดาษแข็งฮะ ภายในแก้วครับ ก้นแก้วเป็นสกรีนสี มือจับพลาสติก เก็บความเย็นได้นาน 24 ชั่วโมงครับ ขอบกันซึมทำจากซิลิโคนขุ่นนะ อันนี้เหมาะสำหรับเดินทางมากเลยครับ แก้วทรงนี้ผมก็ใช้อยู่ทุกวัน ใช้ประจำที่ตั้งไว้ที่โต๊ะ ถ้ามีแก้วใหม่ๆผมจะมารีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ